สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ราคาทองได้เบรก 1,740 เหรียญแนวต้านสำคัญขึ้นมาแล้ว จริงๆอ่ะ จากข่าวที่มีความสำคัญแบบเมื่อคืนที่เขาเฝ้าจับตากันทั้งโลกเลยนะ ถ้ามาเทียบกับราคาที่ขึ้นถือว่าขึ้นได้ไม่เยอะนะ 1,750 นิดๆเนี่ย ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเขาไล่ขึ้นมาจริงๆนะมันควรจะประมาณ 20 หรือถึง 30 เหรียญด้วยซ้ำเพราะขนาดว่าไม่มีข่าวอะไรสำคัญเท่าไหร่ แบบอย่างนี้นะยังเหวี่ยงกันที 20 เหรียญ 30 เหรียญด้วยซ้ำไป เดี๋ยวผมจะมาสรุปข่าวให้ฟังว่าแล้ว ขึ้นมาแบบนี้พี่จะซื้อได้ไหมและคนที่มีสถานะขายอยู่ พี่ต้องยอมเลยหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูข่าวสรุปกันให้สั้นๆนิดนึงนะครับผมจะตัดแต่เนื้อๆมาให้นะครับ มาดูจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ก่อนดีกว่า ราคาน่าจะผันผวนช่วงทุ่มครึ่งคืนนี้จะมีตัวเลขประกาศช่วงทุ่มครึ่งอยู่2ตัวบวกตัวลบตัวพูดง่ายๆ Philly Fed Manufacturing Index ตัวนี้นะครับคาดการออกมาลดลงนะจาก 23.1 คาดว่าจะออกมาที่ 22.5 แบบนี้คาดการบวกต่อทองนะครับซึ่งตัวเลข2ตัวนี้อีกตัวหนึ่งจะเป็น Unemployment Claim ซึ่งเกี่ยวกับผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานตัวนี้เนี่ย ตัวเลขแรก ให้ความสำคัญกว่า แต่ก็ต้องดูว่าตลาดตอบรับกับตัวไหนมากกว่านะครับพี่เพราะ unemployment claim เนี่ย สำคัญนะแต่สำคัญน้อยกว่าตัวเลขแรกซึ่ง เขาคาดการว่า นักเศรษฐศาสตร์เนี่ย เขาคาดว่าตัวเลขจะออกมาลดลง นะครับจาก 712,000 รายจะลดลงมาที่ 704,000 รายเท่านั้นแบบนี้ก็แสดงว่าเศรษฐกิจดีขึ้นสิดีขึ้นก็ลบทองนะใช่ครับ แต่ว่า2ตัวนี้ตัวไหนสำคัญกว่าเดี๋ยวคืนนี้ก็รู้ครับ แล้วจะมีตัวเลขตัวหนึ่งตอนช่วง 3 ทุ่มตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ CB Leading Index ตัวดัชนีตัวนี้เนี่ยตัวเลขเดิมอยู่ที่ 0.5% ครับแล้วคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงที่ 0.3% เอาอย่างนี้ก็บวกต่อทองนะคาดการณ์นะ นี่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้นะครับคราวนี้มาดูในส่วนของกองทุน SPDR เมื่อคืนนี้ ราคาทองปรับตัวขึ้น ขายทุกครั้งเมื่อคืนก็ขายออกไปอีก 2.04 ตันนะครับคงทองที่ระดับ 1,048.28 ตันแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าเดือนมีนาเดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยขายไปแล้วกว่า 45.25 ตันนะครับแล้วถ้ารวมตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจนถึงปัจจุบันเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยขายไปแล้วกว่า 122 นะ.46 ตันเยอะนะครับ แบบเนี้ย จริงๆราคาทองโลกปรับตัวขึ้นจริงๆกองทุนมันก็ต้องมีคนซื้อแต่แบบนี้ผมตอบไม่ได้นะครับ คือราคาทองยิ่งปรับตัวขึ้นเนี่ยกองทุนยิ่งขาย นะครับผม คราวนี้มาดูการประกาศตัวเลขเมื่อคืน นะครับที่ทำให้ราคาผันผวนเนี่ยตั้งแต่ช่วงทุ่มครึ่งเลยเนี่ยเรื่องบ้านทั้งนั้นเลยนะครับส่วนใหญ่นะ การประกาศตัวเลขเมื่อคืนตอนทุ่มครึ่งคาดการส่งผลบวกต่อทองหมดแต่พี่จะเห็นว่าราคาทองนอกจากไม่ได้ขึ้นแล้วทรุดเอาทรุดเอาด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ จะมีช่วงสำคัญในช่วงตีหนึ่งนะครับ คงดอกเบี้ย 0 ถึง 0.25% เมื่อคืน อันเนี้ยบวกต่อทองแต่ผมสรุปข่าวให้ฟังแบบสั้นๆดีกว่า การประชุม FED เมื่อคืนจะมี topic ที่สำคัญเลยนะครับจะเป็นในเรื่องของ เขายังคงเข้าซื้อพันธบัตรเหมือนเดิมพูดง่ายๆคง QE ต้องพูดอย่างนี้ เขายังคงซื้อในอัตรา 1.2 แสนล้านเหรียญต่อเดือนโอ้โหคูณเลย จนถึงสิ้นปีกี่เดือน9เดือน10เดือนเนี่ย นะครับอีกเท่าไหร่ อย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดเงินเฟ้อเอ้าคำถามถัดมาคือเอ้าเกิดเงินเฟ้อแล้วไม่ปรับดอกเบี้ยเหรอน้องก๊อฟปรับไม่ได้ ถ้าอัดฉีดเงินแบบเนี้ย ถ้าปรับดอกเบี้ยก็หนี้เพิ่มสิครับถ้าอย่างนั้นจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้เพิ่มมากกว่าเดิม เมื่อคืนสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับ คือเขามีการแถลงว่าอันนี้เอาสั้นๆเอาเนื้อมาให้นะคือ FED เนี่ยจะยังคงดอกเบี้ยจนถึงสิ้นปี นะครับซึ่งอีกปีหนึ่ง2ปีเลยอีกปี2ปีด้วยซ้ำ ซึ่งจะขอเรียนว่าเขามีการประชุมทุกเดือนนะครับ จะมีแถลงส่วนใหญ่มักจะเป็นเดือนขี้มกรามีนาอะไรเงี้ยเขาจะเปิดแถลงแต่ว่าประชุมทุกเดือนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่า เขาจะคงดอกเบี้ยฉันยังไม่ขึ้นหรอกอีกปีหนึ่ง2ปีไม่จริงเสมอไปนะครับบอกก่อนนะเพราะว่ามีการประชุมทุกเดือนนะครับ คราวนี้ก็ตัวที่สำคัญสำคัญก็จะมีในเรื่องของพันธบัตรเมื่อคืน New High เลยนะ บอกก่อน นะครับพันธบัตรอายุ10ปีเนี่ย ผลตอบแทนหรือ Treasury Yield เนี่ยเขาปรับตัวขึ้นสูงสุดเลยครับพี่ในรอบ 12-13 เดือนด้วยซ้ำตัวเนี้ยทองชอบนะครับยิ่งปรับขึ้นเท่าไหร่เนี่ยทองขึ้นเลยนะครับพี่ มีเรื่องอะไรอีก ก็ไม่มีละข่าวหลักๆที่สำคัญสำคัญมีเพียงเท่านี้คราวนี้ก็จะมาดูในส่วนของตัวแปรที่มีผลกระทบ นะครับ หุ้นปรับตัวขึ้นอ้าวทองขึ้นทำไมหุ้นขึ้นล่ะน้องก๊อฟก็เขาอัดฉีดเงินนะจ๊ะพี่อันเนี้ยขอเล่าแบบสั้นๆนะครับ เวลาที่เขาอัดฉีดกันเข้าไปเขารัฐบาลเนี่ยเขาส่งให้ประชาชนเขาเนี่ยเขาไม่ได้แบ่งแยกว่าคนรวยคนจนอย่างนี้พี่เขาแจกเขาก็แจกทั้งหมดนะครับฉะนั้นคนที่มีรายได้น้อยที่ต้องเอามาจับจ่ายใช้สอยนั่นคือการบริโภคที่เพิ่มขึ้นถ้ามองในมุมเศรษฐศาสตร์ถูกไหม การบริโภคเพิ่มขึ้นก็การจ้างงานก็จะเพิ่มนะครับธุรกิจก็จะเพิ่มฉะนั้นคนที่เขามีเงินเขา จะไปทำอะไรพี่มีเงินอยู่แล้วเงินที่ได้มาเขาก็จะไปซื้อหุ้นไง ดาวโจนส์ก็เพิ่มขึ้นเนี่ยพี่ดูเนี่ยในภาพเนี่ย ถึงจะเพิ่มขึ้น 0.58% นะ นี่คือ new high นะ 33,000 จุดเนี่ย คือโอ้ถ้าพูดแล้วเดี๋ยวลึกเพราะมันจะลงไปในส่วนของ ตัวเหมือน พันตัวกบข.บ้านเราอะพี่ คือพวกกองทุนบำเหน็จบำนาญบ้านเขาเนี่ยเขาลงทุนในหุ้น 100% ครับ ฉะนั้นหุ้นไม่ร่วงง่ายครับพี่หล่นลงมายังไงจะมีแรงรับซื้ออยู่แล้วครับไม่งั้นคนที่เกษียณอายุหลัง60นี่มีปัญหานะครับผม เพราะต่างประเทศเขาไม่ได้ทำงานเหมือนเราพี่เขาทำงาน15ปีเนี่ยอย่างสหรัฐทำงาน15ปีใช่ไหมปุ๊บก็ ไม่ต้องทำแล้วก็รอรัฐเลี้ยงดูเลยจะไปประกอบอาชีพอะไรอย่างอื่นคุณก็ทำเลย นี่คืออเมริกา นะครับเป็นแบบนี้ คราวนี้มาดูในส่วนของ Dollar Index นี่ภาพนี้จะมีพี่บางท่านเมื่อคืนนี้ทักมาหานะครับว่าดอลอ่อนทำยังไงดีดอลอ่อนบวกทองครับเนี่ย แต่ว่าตอนที่เขาพักลงมาเนี่ยมันยังไม่เกิดแท่งนี้สิ่งที่ผมตอบพี่ๆเขาไปก็คือ ก็มันใกล้แนวรับยังไงก็ต้องระวัง 91.29 เนี่ยเวลามา test เนี่ยถ้าเกิดเด้งมันจะส่งผลลบต่อทองแต่มันจะลบแบบชั่วคราวนะ เพราะว่าสัญญาณเขาปรับตัวลงทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะ RSI เห็นไหมครับเขาปรับตัวลงแบบนี้ สำหรับมือใหม่ให้ดูแบบนี้นะครับการขึ้นเป็นขึ้นแบบซิกแซกเป็นการขึ้นจริงถูกไหมครับ ชุดลงชุดเล็กลงแบบซิกแซกลงจริงฉะนั้นถ้าลงแบบชุดใหญ่ล่ะลงแล้วเด้ง ก็อยู่ที่หลุดเมื่อไหร่ ถ้าหลุดก็จะบวกแล้วถ้าไม่หลุดล่ะน้องก๊อฟเขายังขึ้นต่อนะขึ้นต่อก็ลบ ก็แสดงว่าโอกาสลบยังมีเพราะว่าเขา test มาแล้วเนี่ยไม่หลุดเขาก็เด้งฉะนั้น วันนี้ให้ระวังการปรับตัวลงของทองเอาไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดปรับตัวขึ้น มีเท่านี้สำหรับดอลลาร์ คราวนี้ก็มาดูในส่วนของ ตัวอะไรเนี่ย อันนี้เป็นค่าเงินบาท ค่าเงินบาททำการวัดแบบ ความสูงชุดนี้ A B ชุดนี้เท่ากับ C D ชุดนี้ ฉะนั้นเป้าการขึ้นของค่าเงินบาทจริงอยู่ที่ 30.93 ถึง 31.14 ต้านใดต้านหนึ่งเขาเคย test มารอบหนึ่งใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ไม่นานนี้เองครับ test แล้วพักแต่พักเนี่ยไม่หลุดแนวรับสำคัญพอเราวัดแบบสัดส่วนแบบ Fibonacci แบบ projection จะอยู่ที่ 30,500 เห็นไหมครับพอพักแล้วขึ้น เห็นไหมฉะนั้นวันนี้ค่าเงินบาทจะอยู่ที่ 30.77 ถึง 30.64 ครับ ข่าวนี้ก็ มาดูกันว่าอ้าวแล้วที่ปรับตัวลงมาแบบนี้ลงได้ไหมน้องก๊อฟเขาหล่นลงมาแล้วครึ่งทางพี่เห็นใช่ไหมเนี่ย แล้วก็พยายามสะบัดขึ้น ฉะนั้นโอกาสที่บาทอ่อนค่ามีนะครับต้องเรียนพี่ก่อน แต่การที่อ่อนค่าเนี่ยต้องดูว่าขึ้นมาโซนเนี้ยขึ้นต่อได้ไหมถ้าขึ้นต่อไม่ได้โอกาสที่บาทแข็งจะมีทันทีบาทอ่อนจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งและทองฟิวเจอร์ถ้าบาทแข็งจะส่งผลลบต่อราคาทองคำแท่งและทองฟิวเจอร์ทันทีคราวนี้มาเข้าเรื่อง สำหรับทองคำแท่งนะครับวิธีการวัดในภาพนี้เราจะเรียกว่าการวัดแบบสัดส่วนหรือ Fibonacci แบบ Retest ตอนแรกอยากรู้ว่าลงใช่ไหมตอนนี้ไม่อยากรู้แล้วเพราะว่าเขาเบรกตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ เนี่ย ในเมื่อเขาเบรกระดับจุด ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการวัด ถ้าดูจากสิ่งที่ผมส่งในคลิปให้พี่ๆดูทุกวันพอเขาเริ่มเบรกขึ้นปุ๊บผมจะเริ่มวัดหาเป้าขึ้นเป็น Fibonacci แบบ retest ให้พี่ๆดูแล้วเนี่ยพอเขาเบรกเห็นไหมครับ ขึ้นมา ราคา 25,490 ในตอนนี้ นี่คือแนวต้านครับ เรียนได้เลย ระดับแนวต้าน 78.6% ฝ่าได้ไหมอ่ะนี่มันต้านนะ ถ้าฝ่าได้ก็นี่แนวต้านถัดไป 25,630 ตรงนี้ ฉะนั้น2ต้านนี้ถ้าฝ่าได้นะพี่ เขาจะถึง 25,630 เลย แล้วถ้าเบรกได้จะมีโอกาสขึ้นถึงนี่ก็ถือว่าขึ้นครบชุดพอดี 25,800 แต่ถึงไม่ถึงไม่รู้ตอบไม่ได้ แต่จะเห็นว่าแนวต้านที่เราให้กันไว้ทุกวันเขาเบรกค่อยๆเบรกขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก่อนจะเบรกเขาขึ้นแล้วพักเห็นไหมครับขึ้นแล้วพักขึ้นแล้วพักตลอด พักนี่พักเล่นเทสลับเลยนะ ฉะนั้นแนวรับสำคัญวันนี้ให้ไว้ที่ 25,370 ตรงนี้เป็นแนวรับระดับฟิโบนัชชี 70.7% ถ้าฝ่า 78.6 ไม่ได้ อันนี้เป็นทริคให้พี่ๆไว้ ถ้าฝ่า 78.6 จะวิ่งเข้าหา 88.6 ส่วนใหญ่เสมอ แล้วถ้าเกิดฝ่าไม่ได้เหรอน้องก๊อฟอ๋อ งั้นเดี๋ยวเจอกันเนี่ยแถวเนี้ยพี่ต้องเจอ 25,370 อยู่ที่รับอยู่ไม่อยู่ ถ้ารับไม่อยู่ก็นี่เลยนะ 25,240 สำคัญครับสำคัญขนาดนี้แล้ว ตอนนี้เท่าไหร่ 490อ่ะ ถ้าไม่ฝ่า 370 ต้องเจอ เผลอๆจะต่ำกว่าด้วย นะครับ แต่ถึงไหมไม่รู้นะ 240 แต่ถ้าไม่ผ่านโอกาสเจอมีนะครับ จะมีแนวรับถัดมาถ้าเกิดว่าหลุด 25,240 ก็ 25,070 ซึ่งแนวนี้เราคุยกันมาตลอดว่าพี่ราคานี้ผ่านไม่ได้นะ ถ้าผ่านโอกาสเด้งสูงมาก นะครับ แต่ต้องระวังนะแถวนี้เพราะถ้าหากว่าเป็นราคาที่ปรับตัวขึ้น ถ้าขึ้นมาโซนนี้ ถ้าพักรับอยู่ไม่มีปัญหา ถ้าพักแล้วหลุด ก็ให้ระวังการปรับตัวลง แต่ถ้าเขาขึ้นชุดนี้แบบเทสระดับนี้มันจะไม่ลงแบบโคมคามทีเดียวหรอกพี่ เพราะ indicator เขาปรับตัวขึ้นเห็นไหมครับ เมื่อวานต้องดูนะ เมื่อวานเนี่ย จุดต่ำเห็นไหมเกิดจุดต่ำเนี่ยเมื่อวานมันขายทั้งนั้นนะพี่ แต่พอมีการประกาศแถลงมาปุ๊บจากขายมันซื้อเลย เนี่ยนี่เป็นสัญญาณขายแล้วนะเมื่อวานแล้วปรับตัวขึ้นเลยครับพี่ ฉะนั้นจุดที่ปรับตัวขึ้นเท่าไหร่เนี่ย240 200ประมาณนี้ใช่ไหม ก็ต้องระวังอะแถวแนวรับเนี่ยถึงไม่ถึงผมตอบไม่ได้แต่ถ้าเกิดฝ่าไม่ได้โอกาสที่พักลงมีแน่นอนนะครับ แล้วถ้าคนติด short อยู่แล้วน้องก็ผมเล่าเรื่องนี้ดีกว่า ก็ ถ้าหลุดต่ำกว่า 25,070 ก็ดูที่ 24,900 หลุดไม่ได้ถ้าหลุดลึก แล้วถ้าไม่หลุดล่ะไม่หลุดมันก็จะขึ้นจนกว่าจะ test แนวต้านสำคัญแล้วค่อยพัก มีเท่านั้น เลยนะครับคราวนี้กลับมาดูในส่วนของพี่ๆกลุ่มร้านทองและร้านจิวเวลรี่และพี่ๆที่เทรดทองคำ94%หรือ 49 ลงทุนขั้นต่ำครั้งละ1กิโลนะครับ1กิโลเท่ากับ 65.6 บาท จะมีส่วนต่างอยู่30บาท50บาทแล้วแต่ที่เอาที่ชอบนะครับแนวรับสำคัญ 26,283 แถวนี้ ถ้าฝ่า 26,407 ไม่ได้เนี่ยแถวเนี้ย ก็ระวังพักแรงนะบอกเลย ตอนนี้ราคาอยู่แถวนี้นะครับพี่ ก็ต้องระวังด้วยถ้าฝ่าได้จะมีแนวต้านถัดไป 26,552 ตรงนี้ครับนี่แถวนี้แถวนี้ ตรงนี้ ถ้าฝ่าได้นะจะขึ้นถึงส่วนใหญ่ฝ่าได้มักจะขึ้นถึงพี่แต่ถ้าหากว่าขึ้นตรงนี้แล้วยืนไม่ได้นะตรงนี้ไม่เจอ และ 26,728 ตรงนี้ถือว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญถ้าฝ่าจุดพวกนี้ได้ แต่สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆในช่วงนี้ตอนนี้กี่โมงนะนี่บ่ายแล้วนะตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะเที่ยงกว่าแล้วอะตอนนี้ จะเรียนว่า แล้วถ้าฝ่า 26,407 ไม่ได้เหรอน้องก๊อฟอ๋องั้นวันนี้โอกาสเจอตรงนี้มี 26,283 ยังไงให้ระวังด้วยนะครับ ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดมาที่ 26,148 ไม่น่าถึงแต่ต้องใกล้ๆแหละ อาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้นะแต่โอกาสหลุดอันเนี้ยเนี่ยแนวรับเนี่ย น่าจะมี พูดง่ายๆน่าจะมีน่าจะใกล้ๆ 26,200 ด้วยซ้ำแต่แนวรับถัดไปก็จะอยู่ที่ 26,148 และถ้าหลุดนี่รับสำคัญซึ่งเคยเป็นต้านสำคัญมาก 25,972 ครับผม เพราะเคยผ่านต้านสำคัญมันถึงขึ้นไม่เลิกแต่การขึ้นพี่เห็นไหมตลาดไม่ได้ทำให้เราเล่นง่ายหรอกครับเขาพักเขาหลุดเนี่ยพี่เห็นไหมเขาหลุดอุ้ยลงต่ออะไรอย่างเงี้ย ลงต่อแถวนี้พี่ดูนะตะบัดขึ้นมาเลย และขึ้นแบบซิกแซกด้วยนะ จริงๆตรงนี้วัดแบบ Elliott ได้นะแต่พูดแล้วเดี๋ยวจะยาว สัญญาณ indicator ปรับตัวขึ้น ฉะนั้นปรับตัวขึ้นแบบนี้โอกาสขึ้นยังมีอยู่นะครับแต่มันจะสำคัญกว่าคือถ้าขึ้นไปสูงๆแล้วพักเนี่ย ถ้ามีกำไรพี่ก็ออก สำหรับคนติด short ต้องดูว่าติดที่ตั้งแต่ราคาไหน อันนี้สำคัญยังไงก็ ทักมาถามแล้วกันครับพี่ ถ้าอันไหนบอกได้เป็นประโยชน์จะบอกให้ แต่ว่าการตัดสินใจอยู่ที่เจ้าของเงินนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตลาด TFEX หรือ GOH นะครับ อยากรู้ขึ้นได้เท่าไหร่ วัด 100 ข้างบน 0 ข้างล่าง ป๊าบขึ้นมา ทรงตัวเนี่ย ตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะ ผมบอกก่อน ตอนนี้กลายเป็นรับไปแล้วนะ 1,747 เนี่ย พอตอนนี้ 1,751 ตอนนี้ตลาดปิดอยู่ เพราะเขาพักช่วงเบรกนะครับ ถ้าเปิดตลาดมาฝ่าได้จะมีแนวต้านถัดมาที่ 1,764 พี่ครับ ผมเรียนพี่เลยแถวนี้ต้านสำคัญ จริงๆมันสำคัญตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ ถ้าขึ้นมาโซนเนี้ยสองราคาเนี้ยแล้วขึ้นไม่ได้ ส่วนตัวผมก็ยังให้น้ำหนักลง แต่ว่าเวลา sell ขาย short position ในภาษาของ ตลาด TFEX เนี่ย short position ตัวนี้แนะนำว่าเป็นโซนบนๆ จะปลอดภัยกว่า ก็มันต้านสำคัญอ่ะ50กับ61.8 สำคัญครับ เพราะจริงๆอ่ะมันสำคัญตั้งแต่นี่แล้ว 31 พูดตรงๆเลย แต่ว่าเขาเบรกแล้วไง ถ้าเบรกแล้วเงี้ยขึ้นฝ่ามาได้ เบรกจุดสูงเดิมตรงเนี้ยมันต้องยอมแล้วนะ เพื่อ ลดการขาดทุนเพื่อขึ้นมาข้างบน ถ้าสายอยากจะขายนะ หรือสาย sell ค่อยมา short ด้านบน ผิดสิ่งหนึ่งที่ผมต้องเรียนพี่ๆและเรียนมาเสมอเลยคือ ผิดอย่าถัวครับพี่ พี่อย่าผิดแล้วผิดเลยนะ อย่าถัว เพราะถ้าถัวแล้วมันไปในทิศทางหรือตามหลัก ฟิสิกส์อ่ะคือราคาจะเคลื่อนที่ไปในแนวโน้มใดแนวโน้มหนึ่ง จนกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของแนวโน้ม หรือทฤษฎี Dow Theory มาแบบเดียวกันนะครับ ฉะนั้นถ้าผิดต้องยอมครับ แล้วถ้าพี่ไม่ยอมเหรอน้องก๊อฟศึกษาเรื่องหนึ่งเพิ่มเลยนั่นคือ spread ก็ซื้อกลับเข้ามาเลย ขึ้นมาด้านบนทำกำไร ก็ปิดฝั่งซื้อไปแล้วก็ปล่อยฝั่ง short ที่ยังถืออยู่เนี่ยปล่อยมันลงมา อันนี้เป็นเรื่องที่คนจะต้องมีความชำนาญสูง และพูดตรงๆนะ ต้องแม่น ไม่งั้นเล่นแบบนี้โอกาสเสี่ยงสูง แต่มันเป็นวิธีแก้อยู่ไม่กี่วิธีครับ cut หรือ spread มีแค่นี้ อ่ะคราวนี้ก็มาเข้าเรื่องนะ ไม่งั้นพูดแล้วเดี๋ยวยาวมาก แนวต้านถัดไปคือ 1,600 1,776 ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ 1,787 ครับ โอ้ก็เขียนผิดนะเนี่ย 1,787 ครับ ไม่ใช่ 1678 ครับ เดี๋ยวผมแก้ในกลุ่มให้นะครับพี่ แนวรับนะครับ อยู่ที่ 1,747 เนี่ยแหละ ก็เป็นต้านสำคัญนะถ้าฝ่ามาแล้วนี่ถือเป็นรับสำคัญเลย หลุดไหม ถ้าช่วงบ่ายมานะ เปิดมาแล้วเกิดดันหลุด จะมีแนวรับสำคัญ 1,731 พี่ครับสำคัญมากครับ จริงๆนะ อันนี้เป็นทริคนะ ต้านเดิมเนี่ยเป็นแนวรับแล้ว ถ้าหลุดก็ถึงจะถึงอันนี้ แต่ให้ลึกๆไว้เลย เพราะถ้าเกิดขึ้นมาสูงๆอาจจะสูงกว่านี้ แล้วเวลาเขาลงมันจะไม่ใช่แค่นี้หรอกพี่ นี่ยังได้เลย 1,711 ก็เลยให้ไว้ก่อน สัญญาณ indicator สัญญาณที่ปรับตัวขึ้นนะครับในตอนนี้ คราวนี้มาดูในส่วนของ Gold Future Series J J อ้อเกือบลืม Series H เนี่ย หมดอายุสิ้นเดือนนี้นะครับ อีก 2 สัปดาห์ สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะ คราวนี้มาดูในส่วนของ Gold Future Series J วัดแบบ Retest หาเป้าขึ้นเหมือนกัน มีแนวต้านสำคัญให้ไว้เลย ตอนนี้ราคาไม่ขยับหรอกครับพี่ 25,630 เนี่ย เพราะว่าตลาดปิดในตอนนี้นะครับ มันจะบ่ายนี่บ่ายโมงแล้วด้วย ตอนนี้ ตลาดปิดพักตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะครับ แนวต้านอยู่ที่ 25,620 เนี่ยต้าน ฝ่าไหมอ่ะ ถ้าฝ่า ราคามักจะวิ่งหา 25,760 พูดตรงๆนะ เสมอ ถ้าฝ่านะ มักจะขึ้นเสมอเลยครับ แต่ถ้าเกิด 2 แนวเนี้ยฝ่าไม่ฝ่าว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าฝ่าได้จะมีแนวต้านถัดไป 25,920 นะครับ ถ้าชุดนี้เบรกแนวต้านนี้ขึ้นมา จะเป็น irregular เวลาลงจะแรง แรงนะ ต้องบอกก่อน แต่ถ้าเกิด test แล้วไม่ผ่านแนวต้านเหล่านี้เนี่ยตรงเนี้ยไม่ผ่าน โน้ตไว้ได้นะครับ แล้วมีการปรับตัวลงจะลงไม่ลึก เพราะมันจะเป็นแฟลตมีเพียงเท่านี้ คราวนี้มาดูแนวรับ แนวรับ 25,510 ตรงนี้เนี่ย ถ้ายืนตรงนี้ไม่ได้ วันนี้เนี่ยบ่ายเนี่ยโอกาสหล่นลงมามีนะ 25,510 แต่ว่าหล่นลงมาแล้วหลุดมาถึงข้างล่างไหม อันเนี้ยตอบไม่ได้ แต่ให้แนวรับไว้ที่ 25,380 ตรงนี้ครับ ฉะนั้นถ้าหล่นลงมาน่าจะยื้อแถวนี้ก่อน ถ้าแรงคือหลุด 25,210 ว่ากันตาม step นะครับ เนี่ยโอ้โหอยากพูดเรื่อง Elliott มากเลย แต่เดี๋ยวยาวมากครับ ชุดเนี้ยเพราะว่ามันขึ้นแบบเนี้ย ถ้าคนนับจะต้องนับรวบด้วยนะ ก็เอากลับมาในส่วนของ indicator เขาปรับตัวขึ้นพี่จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสัญญาณขายหมดผมเข้าใจนะ ขายทั้งนั้นนะเมื่อวาน แต่พอมีการประกาศปุ๊บขึ้นเลย เนี่ยขึ้นเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยจากลงอยู่ๆเนี่ยขึ้นเลยครับ ฉะนั้นก็ต้องแก้เกมให้ทัน จะ cut ทิ้ง หรือจะทำ spread ต้องเลือก เจ้าของเงินต้องเป็นผู้เลือกครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจได้ต้องเร็วอะนะครับ สัญญาณปรับตัวขึ้นก็น่าจะยังขึ้นได้ก่อนแต่ขึ้นได้เท่าไหร่เท่านั้น เพราะราคาที่พี่เห็นมันเป็นแนวต้านสำคัญนะ ถ้าฝ่าไม่ได้ให้ระวังพักไว้เลยนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ Spot Gold ในราย 4 ชั่วโมง วันนี้พูดในราย 4 ชั่วโมงเพื่อให้จังหวะเขาเทรดได้หมด วัดมือใหม่วัดแบบนี้นะ จุดต่ำลากขึ้นสัมผัสกัน เห็นไหมครับ แนวต้านสัมผัสกันเป็นสามเหลี่ยม extending extending คือสามเหลี่ยมขาขึ้นครับ อ้าวมันเบรกนี้มันก็ขึ้นต่อสิน้องก๊อฟมีความเป็นไปได้ในการขึ้นมาก ชุดนี้ วิธีการวัดหาเป้าขึ้นก็จะเป็นความสูงของชุดนี้ วัดหาเป้าขึ้น โอ้โห งั้นพี่ซื้อเลยดีกว่า ใจเย็นๆก่อน indicator สูงระดับเพดาน ถ้าเกิดพักตัวใครตัวมันเลยนะ ถ้าไล่ซื้อเนี่ยบอกก่อน RSI เป็นสัญญาณที่ปรับตัวขึ้น ยังอยู่ด้านบนอ่ะพูดง่ายๆมันเป็นสัญญาณซื้อนะพี่ดูเนี่ยนี่มันซื้อเนี่ยมันยืนเนี่ยเขาไม่ลงเลยนะ ฉะนั้นขึ้นพักขึ้นต่อ ขึ้นทั้งชุดพักขึ้นต่อเป็นซิกแซกทั้งชุด แท่งเทียนยืนเหนือเส้น 50 วัน พี่ดูได้เลยเมื่อวานตรงเนี้ยเขาปรับหลุดนะ ก่อนที่เขาจะดันขึ้น ดันขึ้นมันดันโคมเดียวนะพี่เปี้ยงพึบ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 ตลาดเป็นแบบนี้ครับ จากสัญญาณขายเปลี่ยนเป็นซื้อในพริบตาหลังจากที่เขาประกาศคงการทำ QE เป็นแบบนี้ครับ แนวรับ 1,746 ตรงนี้ซึ่งไม่ควรจะฝ่า ก็ในเมื่อฝ่าแล้วก็ถ้ามี short อยู่ ต้องพิจารณา ก็ไม่ได้พูดง่ายนะ เพราะบางคนเล่นมากน้อยต่างกัน ผมเข้าใจ โอ้น้องก๊อฟคัดทีกี่ล้านพี่ทำใจได้ไง งั้นต้อง spread ดีไหม มันต้องมีกลยุทธ์ดิ ถ้าเข้าแล้ว เพราะมันต้องมีจุด stop loss ในใจ ไม่งั้นก็จะโทษฟ้าโทษฝนโทษไปหมดทุกอย่างเลยนะ ในเมื่อเบรกแนวต้านนี่ใช่ไหมครับ ไปแล้วนะเมื่อกี้ 1,763 นี่คือแนวต้านที่เป้าที่ควรจะขึ้นนะครับ ถ้าฝ่าได้จะมีแนวต้านถัดไป 1,775 ตรงนี้ครับ นี่คือเส้น 200 วัน ฉะนั้นแนวต้าน 2 แนวนี้สำคัญหมดเลย ถ้าถึงจะพักก็ต้องพักจากแบบนี้ ถ้าเบรกได้จะมีแนวต้านถัดไป 1,786 ครับ ยิ่งขึ้นจะเห็นว่าแนวต้านเริ่มถี่ขึ้น ฉะนั้นการเบรก 1,746 วันนี้ไปแล้วเนี่ย ตอนนี้อยู่ 1,750 นะ อยู่ที่พักไหม ถ้าพักก็มีแนวรับ 1,746 ซึ่งเคยเป็นแนวต้านสำคัญ ผมให้แนวรับสำคัญอีกแนวรับหนึ่งให้พี่ๆไว้นั่นคือจุดสูงเดิม นั่นคือบริเวณ 1,740 ถ้าหลุดถึงจะถึง 1,730 ถ้าพักและไม่หลุด 40 ไม่ถึงหรอกครับ แต่ต้องให้ไว้เพราะมันเป็นแนวรับระดับฟิโบนัชชีซึ่งถือว่าเป็นแนวรับสำคัญ เนี่ย ไม่สำคัญได้ไง ลองหลุดสิ 1709 เลยนะครับ นี่เป็นการวัดหาแนวรับแนวต้านของทอง ในส่วนของ indicator ก็ใช้วัดได้เนี่ย มือใหม่ก็ตี trend line จากจุดต่ำลากขึ้นมาเห็นไหมครับ จุดต่ำยกขึ้น ยกขึ้น เอ้าขึ้นต่อนี่ ตีจุดสูงสัมผัสกับจุดสูงถัดมาที่เขาปรับตัวต่ำลง แล้วเขาเบรกขึ้นก็ชัด แต่ตอนที่เขาเบรกอันเนี้ย ตอนนี้มันยังไม่เบรกไง มันยังอยู่ข้างล่างนี่ไง มันยังเป็นขาอยู่เลย พอแท่งเทียนมีแรงซื้อปุ๊บจากสัญญาณขายเปลี่ยนเป็นซื้อวิ่งตึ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 งเอาซะเพดาน ตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะมาถามก๊อฟกันว่า แล้วตรงเนี้ยพี่ซื้อได้เลยไหมโอ้ย ตอบไม่ได้เล่นซะเพดานเลย ถ้าขึ้นได้ข้างบนถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสพักมากกว่านะครับ จบแล้ว นี่เป็นการดูในเรื่องของแนวโน้มเป็นการดูวิธีคิดนะครับเรื่องตัดสินใจเป็นเรื่องของเจ้าของเงินมันเหมือนเหรียญที่เรามองกันคนละมุม คนที่ซื้ออย่างเดียวก็จะมองอีกเวนึงคนที่ขายอย่างเดียวก็จะมองอีกทางหนึ่งเลยเหมือนกัน จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับ